จากสถานการณ์ปัจจุบันที่ยังคงมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ประสบปัญหาน้ำท่วม การไฟฟ้านครหลวงมีความห่วงใยประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ลักษณะแอ่งกระทะน้ำท่วมบ่อยครั้ง รวมถึงชุมชนที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยา และพื้นที่ราบลุ่ม เช่นบริเวณชุมชนเกาะเกร็ด และชุมชนพิบูลสงคราม1จังหวัดนนทบุรี เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้านครหลวงเขตบางใหญ่และเขตบางบัวทอง พร้อมด้วยนายสนิทไซประเสริฐ ประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้านครหลวง จึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้า ระบบจำหน่ายไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยของประชาชน นอกจากนี้ยังได้ติดตามสถานการณ์ระดับน้ำเฝ้าระวัง ตรวจสอบเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้าที่ติดตั้งบนเสาไฟฟ้า บริเวณริมน้ำให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัย ให้ข้อแนะนำประชาชนเน้นย้ำเรื่องการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย ตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านเพื่อป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว จัดเจ้าหน้าที่ดูแลระบบไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพ มั่นคง และปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง
ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มีภาวะน้ำหลากนะครับแล้วก็น้ำท่วมสูงในส่วนของการไฟฟ้านครหลวงนะครับก็มีความห่วงใยประชาชนนะครับสำหรับหน่วยงานที่ดูแลในพื้นที่ริมน้ำนะครับ เช่นเขตการไฟฟ้านครหลวงเขตบางใหญ่เขตบางบัวทองนะครับและเขตอื่นๆนะครับก็ได้ลงมาตรวจสอบพื้นที่นะครับในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้านะครับหากประชาชนนะครับที่อยู่ชุมชนริมน้ำหรือมีผลกระทบจากน้ำท่วมสูงนะครับไฟฟ้านครหลวงนะครับยินดีที่จะให้บริการในเรื่องของการเลื่อนเครื่องวัดในเรื่องของการเลื่อนปลั๊กสวิตช์ให้สูงขึ้นเพื่อความปลอดภัยนะครับสามารถแจ้งได้ที่ MEA Call Center 1130 นะครับหรือ MEA Smart Light นะครับสามารถแจ้งได้เลยนะครับการไฟฟ้านครหลวงยินดีบริการครับเพื่อความปลอดภัยของประชาชนนะครับในภาวะน้ำท่วมครับ
นายสุรินทร์ สะแลสกุล ประธานชุมชนพิบูลสงคราม1ยอมรับว่า กังวลสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน จึงขอความร่วมมือพี่น้องในชุมชน ดูแลความปลอดภัยเรื่องไฟฟ้า และได้รับความร่วมมือจากการไฟฟ้านครหลวงเขตบางใหญ่ จัดเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาดูแลด้านระบบไฟฟ้าเป็นอย่างดี
ฝากท่านทางหน่วยงานการไฟฟ้าบางใหญ่นะฮะที่เคยให้ความอนุเคราะห์ชุมชนด้วยดีมาตลอดถ้าหากมีสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์ต่อชาวชุมชนพิบูลสงครามหนึ่ง ก็ต้องขอฝากไว้นะฮะให้หน่วยงานมา ดูแลชุมชนดั้งเดิม300กว่าปีมีพี่น้องอยู่500กว่าครัวเรือน
หากประชาชนพบเห็นสายไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุดอยู่ในสภาพที่ไม่ปลอดภัย สามารถแจ้งได้ที่ MEA Call Center 1130 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ